คุณสามารถประสบความสำเร็จได้เพียงแค่ขอให้ได้พักโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์จากเทศกาลตัดต้นไม้ประจำปีของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในปีนี้เหลือเพียงแค่สองคนเท่านั้นเองที่จะเข้าการแข่งขัน คนหนึ่งเป็นแชมป์เก่า อีกคนหนึ่งเป็นผู้ท้าชิง เมื่อกรรมการเห็นทั้งสองฝ่ายมีความพร้อมแล้ว จึงแจ้งกฎกติกาว่าถ้าใครตัดต้นไม้ได้มากที่สุด ผู้นั้นคือผู้ที่ชนะในการแข่งขันประจำปีนี้ และเมื่อทั้งสองฝ่ายรับทราบกติกาเรียบร้อยแล้ว กรรมการก็เป่านกหวีดแล้วให้ทั้งสองฝ่ายแยกย้ายกันออกไปตัดต้นไม้คนละฝั่งกัน และแชมป์เก่าแน่นอน ด้วยความแข็งแรงด้วยทักษะและด้วยฝีมือที่ยอดเยี่ยมที่สั่งสมมา เขาเองตั้งหน้าตั้งตาตัดต้นไม้อย่างต่อเนื่อง โดยเขาคิดว่าใน สิบสอง ชั่วโมงนี้เขาจะไม่ได้พักเพื่อที่จะทำให้ปริมาณต้นไม้ที่เขาตัดเนี่ยมากที่สุด และเขาก็สังเกตได้ว่าเมื่อเวลาผ่านไปทุกๆหนึ่งชั่วโมง ผู้ท้าชิงเขาเนี่ยครับจะมีการหยุด ห้า นาทีตลอด และเขาหยุดทำไม แต่ว่าเขาก็ไม่ได้สนใจ เขาคิดว่าช่วงเวลาที่ผู้ท้าชิงเนี่ยหยุดเขาสามารถตัดต้นไม้ได้อีก แต่เมื่อเวลาผ่านไปถึง สิบสอง ชั่วโมง หมดลงแล้ว กรรมการก็ให้ยุติการตัดต้นไม้ แล้วมานับต้นไม้แข่งกันว่าใครจะได้เยอะกว่ากัน ผลปรากฏว่าผู้ท้าชิงมีปริมาณต้นไม้มากกว่าแชมป์เก่าหลายสิบต้น เขาก็เกิดความสงสัยว่าเขาก็ไม่ได้พักเลย เขามีทักษะ เขามีความชำนาญ แต่ทำไมปริมาณต้นไม้ของเขาไม่ได้มากเหมือนผู้ท้าชิง มันเป็นไปได้อย่างไร ผู้ท้าชิงก็บอกว่า การที่เราเองทำงานมาอย่างต่อเนื่อง มันมีความเหนื่อย มันมีความล้า เพราะฉะนั้นร่างกายควรที่จะได้พักผ่อน และที่สำคัญเลย ขวานที่เรามีอยู่เป็นเครื่องมือที่ในการใช้ตัดในครั้งนี้ เราควรที่จะรบคมทำให้มันเนี่ยมีความคมอยู่เสมอ อย่าให้มันทื่อ แล้วมันจะไม่กินแรง แล้วมันจะตัดได้ไวมากยิ่งขึ้น ในชีวิตของคนเราก็เหมือนกันนะครับ เมื่อเราทำงานไปได้สักพักหนึ่ง เราควรที่จะหยุดทบทวนวิธีการทำงานของเราที่ผ่านมา และจะต้องเรียนรู้วิธีการทักษะเพิ่มเติมจากผู้ที่ประสบความสำเร็จ เพื่อที่จะเป็นเครื่องมือดีๆทำให้เราประสบความสำเร็จ ไปอย่างผู้ที่ประสบความสำเร็จด้วย บางครั้งเราเองไม่ปรึกษาไม่แบ่งปัน ไม่หาข้อมูลเพิ่มเติม มันก็จะทำให้เราเหนื่อยล้าและหมดแรงไปเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือว่าการเรียนรู้สมัยนี้มันเป็นการเรียนรู้แบบไม่มีขีดจำกัด เพราะฉะนั้นเรายิ่งปรึกษาคนอื่น เรายิ่งเรียนรู้มาก มันยิ่งได้เปรียบคนอื่นหลายเท่า จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ